ได้นี่ นี่กำลังออกดอก
ไข่นกค่ะ ไข่นกอยู่ อ่า อะไรนะ กระถางกล้วยไม้ <laughs> กล้วยไม้ไม่อยู่ นกมาอยู่แทน
สวัสดี
หนูจะให้พี่หยาดต่อน้ำลดต้นไม้อยู่น่ะ
เหรอ
<laughs>
อืม
บอกเอามาแล้วไม่ค่อยรดน้ำมันก็ดอกมันก็นั่น
อืม เอาไปตัดต้น ไม้ตัวนั้นเจองู
อืม
งู
งูอะไรอ่ะ
งูเขียว
เหรอ
ที่มาแต่เช้าเปล่า <laughs> เออ อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในได้เปล่าเดี๋ยวผมเอากุญแจมา